เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงของพาสัญจรในสัปดาห์นี้นะคะ ในสัปดาห์นี้ก็ค่อนข้างที่จะแปลกหลังจากที่ปีใหม่ไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็พาคุณผู้ชมไปสวดมนต์ข้ามปี เรื่องราวต่างๆ มากมาย ทีนี้พูดถึงมันเป็นเรื่องราวของการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยและที่สำคัญที่สุดเลยนะ ถ้าพูดถึงชีวิตประจำวันของพวกเราก็คือเราก็จะต้องมีที่อยู่ที่อาศัยที่มั่นคง ที่เป็นการสะดวกสบายในการเดินทางหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงการเริ่มต้นปีใหม่ ดาก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมีที่อยู่ที่อาศัยที่ดีๆ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย สถานที่แห่งนี้เขาบอกว่าใกล้สถานที่สำคัญสำคัญ แล้วก็ ใกล้ห้างสรรพสินค้าสะดวกสบาย เพราะมันเป็นทำเลทองจริง ๆ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครเป็นเจ้าของโครงการนี้ มีบ้านอยู่กี่หลัง มีที่ดินเปล่าหรือเปล่า เพราะว่าคุณผู้ชมดาจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปทราบเรื่องราวต่างๆ ไปเลยไหม จะเจอใครไหมเนี่ย บ้านก็เงียบ บรรยากาศดีนะคุณผู้ชมค่ะเป็นเงียบๆดีอ่ะ มีใครอยู่ไหมคะ
ครับ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ ใคร
ไปดี
ใครใส่เสื้อสีเขียวเลยใครโอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณรัชดา <laughs> มาเชิญครับเชิญครับ
เท่าเนาะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มาเลยมา
ตายแล้วตายแล้วเนาะ นี่ปีมงปีใหม่ทำไมเนี่ยเชื้อเชิญมาทำอะไรยังไง
อ๋อมาดูบ้านสวยๆสักหลังเนาะ
บ้านสวยๆสักหลังหนึ่งเป็นบ้านเดี่ยวของใครอ่ะ
อืม อ่า
ต้องบอกก่อน
จากที่แรกเลยเป็นตึกอาคารพาณิชย์หน้าถนนเนาะ
เรื่องของเรื่องที่เราเคยคุยกันตอนนู้นว่า
อ่า ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เรามีตึกอยู่4ห้อง
อ่าครับ
นะเรา ก็ขายไป3 ห้องแล้วก็
ขายไปแล้วสามเหลืออีกหนึ่ง
เหลืออีกหนึ่งแต่ว่า
ใช่ครับ
ส่วนตรงนี้ปุ๊บพอเราขายเสร็จปุ๊บเราก็ ไปทอด
อืมก็
อะไรเขาเรียกทอดผ้าป่าไปสร้างวัดกันไงอย่างที่บอกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่วัดวิหารแดงใช่ร่วมนั้นกัน
วิหารแดงนั่นก็คือว่าเราได้ทำตรงนั้นไปแล้วทีนี้แหละทีนี้พอหลังจากตรงนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่า พื้นที่หลังตึก
ยังมีเหลืออยู่
อ๋ออีตัวนั้นยังเหลือเฮ้ยแต่ตอนนั้นยังมีเป็นบ้านเราอยู่เลยเนาะ
ใช่ใช่ มีบ้านนั้นเราทุบไปแล้วนะหลังเดียว
อ๋ออันนั้นเป็นหลังเล็กๆอะไรอยู่
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
ให้คุณพ่อคุณแม่อยู่แต่ว่าคือหลังเล็กๆเราก็เลยคิดว่า
ครับ
พอดีตรงนี้เนื้อที่จะเยอะไหมเยอะไหมที่เหลือเยอะไหม
เยอะค่อนข้างเยอะมีอยู่สามสี่ล็อกนะฮะอย่างที่เราเห็นอย่างหลังเนี้ยเราสร้างก็เนื้อที่56ตารางวา
โอ้อันนี้56ตารางวา
เราก็ปลูกเต็มเนื้อที่เลย ปลูกเต็มเนื้อที่แล้วก็ด้านหน้าพื้นที่ใช้สอยเราก็เยอะพอสมควรจอดรถได้2 ถึง 3คัน หน้าเนี้ย
ใช่คุณผู้ชมค่ะนี่เสียบเข้ามาหนึ่ง
จอดรถได้สองสามคัน
จริงๆแล้วดูแล้วเหมือนมันดู ชั้นเดียวไง
ชั้นเดียวใช่
พอดูชั้นเดียวปุ๊บมันก็เลยดูเหมือนเอ๊ะมันเล็กๆยังไงแต่คุณผู้ชมดาว่า
ต้องเข้ามาดู
ต้องเข้ามาดูแล้วก็พื้นที่เนี่ย
มันจะใหญ่ ใช่
คือเราไม่ได้ใช้ประโยชน์ใช้สอยข้างใต้ล่างอย่างนี้แต่ว่าเราไปเหลือด้านข้างอ่ะเพราะว่าเราปลูกเนี่ยเต็มเลยคุณผู้ชมค่ะเต็มพื้นที่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดเนาะ
ใช่ ครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่า
ว่ามันยังไงอะไรกันค่ะ คุณผู้ชมเป็นยังไง บรรยากาศเนาะอันนี้มองไปนี่ก็จะเป็
เป็นภูเขาเลยด้านหลังเรา
นภูเขาเป็นด้านหลังเลยคุณผู้ชมค่ะทีนี้ในนี้จะกว้างมากเลยนะ
ครับอันนี้ก็เป็นห้องรับแขกได้
จริงๆเป็นห้องรับแขกหรือว่าจริงๆแล้วแต่คุณผู้ชมเนาะ
ใช่ใช่
แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะเลือกว่าจะทำอะไรแต่ที่สำคัญเนี่ยดา จริงๆแล้วมันเป็นชั้นเดียวอ่ะมันก็เลยดูเหมือนว่าเอ๊ะเป็นชั้นเดียวแต่มันกว้างมากกว้างมากก็คือตรงนี้จะเป็นห้องโถงที่กว้าง
ครับ
กว้างแล้วก็ ดาชอบบ้านชั้นเดียวตรงขี้เกียจถูไง
อืมเกียรติขึ้นชั้นสอง
ขี้เกียจชั้นสองไง
อ่า
ตอนนั้นขึ้นตึกไปดูตึกน่าจะเป็นลมเลยเนาะ <laughs> มันสูงจัดแต่ว่าตอนนี้อันนี้เป็นที่อยู่ที่อาศัยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตรงนี้เป็นห้องโถงที่ใหญ่อะที่กว้างกว้างเลยแหละคุณผู้ชมค่ะกว้างมากแล้วก็นอกจากนี้เขาก็จะมีห้องไปนู่น
ใช่ อันนี้จะเป็นเขาเข้ามาที่ในครัว
เป็นในครัวนี่เขาแอบไปตรงนี้ก็เป็นในครัวนะเป็นในครัวเป็นในครัวเสร็จปุ๊บอีกห้องหนึ่งเนาะเป็นในครัว
ในห้อง และด้านหลังครัวก็สามารถไป ทำที่ซักล้าง
ซักล้างได้แล้วด้านหลังก็จะเหลือพื้นที่ไว้ประมาณสักเมตรกว่าๆเนาะ
ครับเอาไว้ตากผ้าหรืออะไร
ตากผ้าหรือทำบางคนอาจจะไปทำครัวข้างนอกก็ได้นะ
ได้
เพราะว่ามันเหลือพื้นที่ไว้แล้วก็ อันนี้เป็นห้องนอน
นี่เป็นห้องนอนห้องนอนก็จะมีสามห้องนอน
มีทั้งหมด3ห้องนอนคุณผู้ชมค่ะนี่โอ้แต่จริงชอบอะคุณผู้ชม3ห้องนอนเนี่ยเดี๋ยวเดินเข้าไปถ่ายกันนี่เป็น3ห้องนอนอันนี้1ห้องนอนเนาะ
นี่ก็สองห้องนอน
2ห้องนอน นี่
นี่ก็ห้องนอนเหมือนกันเป็นสามห้อง
เป็น3ห้องนอนคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ดาว่ามันแต่ละห้องเนี่ยมันก็ พอเหมาะพอควรนะ ต้องบอกแบบนี้เนาะคือชอบใจตรงที่ว่ามันเป็นชั้นเดียวเนี่ยมันจะกระทัดรัด
ใช่ใช่
เหมาะที่จะอยู่แบบเป็นครอบครัว ที่มีลูกก็
อ่า
สองคนเนาะ
มันก็มากกว่านั้นก็ได้
มากกว่านั้นก็ได้
พื้นที่มันเยอะพื้นที่เยอะ
พื้นที่เยอะคุณผู้ชมค่ะแล้วเดี๋ยวดาก็จะพาคุณผู้ชมระหว่างที่เราคุยกันเนี่ยเราก็จะเสิร์ชให้เห็นเนาะ
ครับเดี๋ยวไปดูด้านหลัง
ว่าเป็นยังไงว่าเป็นข้างหลังเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ อันนี้เปิดไปข้างหลังนี่ ออกมาข้างหลังได้อีกนี่เป็นพื้นที่ซักล้างนะ
ได้
แล้วก็คุณผู้ชมนี่มองมานี่ปุ๊บชอบใจข้างหลังเนี่ยจริงๆแล้วด้านหลังเนี่ยเป็น
ขึ้นอยู่กับเราจะทำอะไรก็
เนาะขึ้นอยู่กับเราจะทำอะไรเพราะว่า
พื้นที่ก็พอประมาณอยู่
พื้นที่ก็ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า เราซื้อเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราอาจจะมาทำเป็นอะไร
ทำครัวด้านหลังนี่ได้
เป็นครัวด้านหลัง
ก็จะมีห้องน้ำห้องน้ำจะมีสามห้องน้ำนะครับ
คุณผู้ชมแล้วข้างหลังนี่เขายังมีห้องน้ำอีกนะ
ใช่ด้านหน้าก็มีห้องน้ำด้านในก็มี
เขาจะมีห้องน้ำนะ3ห้องน้ำ
ใช่ครับ
ก็อยู่คนละมุมอ่ะคุณผู้ชม
คนละมุมกันไว้รับแขกได้สบายด้วย
ดีไหม เอาไว้รับแขกได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะอ้าวมานี่มานี่เนาะอันนี้พอเรามาปุ๊บเราก็กลับมาที่เดิมนะเข้าใจเนาะแล้วก็ มาอยู่อย่างที่บอกว่าเป็นบ้านแล้วทีนี้มันก็จะเป็นแบบเนี่ยแต่ละห้องเนี่ยคุณผู้ชมมันมีห้องน้ำที่แบบเยอะมากเลยนะหรือเราจะมาเอาเป็นว่าต้องให้มาพูดมาดูมา
มาดูกัน
อะไรกันเองเนาะ
มาติชมตรงไหน
มาติชมตรงไหน ทีนี้ตรงนี้ถ่ายนี่ยัง คุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เราเข้าไปดูข้างในกันเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้นี่นั่งชิวๆหน้าบ้านนะจริงๆตรงนี้คุณผู้ชมค่ะเนี่ยข้างๆเนี่ย ถ้าเรามีรถ3คันก็นั่น1 คัน
น่าจะได้แล้ว
อันนี้เข้าไปข้างใน
ครับ
2 3
มอเตอร์ไซค์ก็ได้ด้านนี้ก็จอดได้
รถเนี่ยจอดได้ประมาณ3คันคุณผู้ชมนะต้องบอกแบบนี้ว่าจริงๆมันเป็นบ้านชั้นเดียวเนี่ยแต่เนื้อที่เราอะเราจะปลูกเต็มเนื้อที่ไง
ค่อนข้างจะเต็ม
แล้วเราก็ไม่ได้ทิ้งข้างล่างไว้เพราะอะไรเพราะว่า พอทิ้งด้านล่างไว้เนี่ยมันกลายเป็น2ชั้นมันก็จริงอยู่เลยนะแต่ทีเนี้ยการอยู่การอาศัยบางทีมีถ้าเกิดเรา
อ่าครับ
สูงอายุขึ้นเนี่ยเดินลำบากนะ
จะเดินลำบาก
ทีนี้อันนี้เรารองรับจริงๆแล้วมันเรื่องอะไรทำไมจะต้องมาปลูกตรงนี้ยังไงไม่เข้าใจ
เดิมทีก็เดี๋ยวเรา สร้างตึก
ที่ สร้างตึกเสร็จทีนี้มันจะมีเนื้อที่ข้างหลังเหลือ
มันจะมีเนื้อที่ข้างหลังเหลืออยู่นะครับข้างหลังอยู่เราก็เลยว่า เอาปลูกเป็นบ้านซะดีไหมเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะ
จริงๆกลับปลูกเป็นออฟฟิศอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ใช่กะปลูกเป็นออฟฟิศกันตอนนั้นทำมอเตอร์ไซค์ด้วยกะจะมาทำกันแบบทำอู่ทำอะไรกันก็เลยเห็นเนื้อที่มันเหลือเยอะหน่อยเขาก็เลยแบ่งเป็นล็อกนะล็อกหนึ่งก็ครึ่งงานกว่าๆอะไรเงี้ย ได้อยู่สามสี่ล็อกก็กะทำบ้านขายอันนี้ก็เลยลองทำดูหนึ่งหลังนะที่เราเห็นอยู่แล้วก็ด้านนี้ก็เสร็จไปหนึ่งหลังซึ่งตอนนั้นก็ขายไปแล้วเนาะ ด้านนั้นขาย
อันนั้นก็คือขายพื้นที่เปล่าไป
ขายพื้นที่ไปนี่ก็ ทางคนซื้อก็ได้ปลูกบ้านเหมือนกันสไตล์เดียวกันประมาณเนี้ย
จริงๆแล้วมันเป็นสไตล์แบบต้องบอกว่าเป็นสไตล์แบบน่ารักน่ารักอ่ะคืออยู่เองอะไรแบบว่ามันเหมือนแบบ
ครับ
มันเป็นชั้นเดียวที่แบบว่า มันสะดวกในการเดินขึ้นอันนี้เรานั่งคุยกันตรงหน้าบ้านเนี่ยคุณผู้ชมค่ะแล้วต้องบอกว่าวันนี้ชิลๆมากแล้วก็คุยแบบสบายๆแล้วก็อีตรงนี้อย่างที่บอกว่าแต่น้องอัครชัยบอกว่า ไปข้างหลังนู้นเรายังมีอีกนะ
จะมีเนื้อที่เปล่า
มีเนื้อที่เปล่าอีกนะคุณผู้ชมค่ะแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้อันนี้เหมือนจริงๆแล้วด้วยความเงียบสงบหรือเปล่า
มีเนื้อที่ ใช่ ครับมันก็เงียบสงบไหมก็ดีครับอากาศก็ดีด้วยก็เงียบเงียบสงบอยู่
เลย ก็เลยคิดว่าจริงๆแล้ว จริงๆมันเป็นความวุ่นวายนะเพราะเราอยู่ใกล้ถนนเนาะแต่พอเรามาปลูกตึกปุ๊บเนี่ยเขาซับเสียงไง
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
ซับเสียงที่เงียบลงไปพอเงียบเสร็จปุ๊บก็เลยมองถึงที่อยู่ที่อาศัยเลยไหมถึงได้มาสร้างตรงนี้
ครับมันก็มันมีบ้านอยู่แล้วด้วยไงมันมีบ้านคนอยู่แล้วด้วยคือแต่ก่อนหน้านั้นมันก็เงียบดีอากาศดี
มัน อากาศดี
แล้วเรามีเนื้อที่ว่างเราก็เลยทำบ้าน
แต่จริงๆรอบๆเนี่ยก็จะเป็นบ้านคนแบบว่าเป็นบ้านชาวบ้านอยู่นะเนาะ
ใช่ครับ
ทีนี้ถามว่าบรรยากาศมันดีมากเนี่ยตอนนี้นะแล้วยิ่งเป็นอากาศหนาวๆแบบนี้เนาะ
ครับ
มันจะเป็นอะไรแบบ
แล้วก็ อากาศดีแล้วก็น้ำไม่เคยท่วมสักปีเหมือนกัน
โอ้ถ้าท่วมตรงนี้ลพบุรีก็แค่คอคุณผู้ชม
ท่วมหมดใช่
<laughs> และที่สุดอันนี้ใกล้เซเว่น
<laughs> เซเว่นโลตัส
โลตัส โลตัสเล็กโลตัสใหญ่
อืม ใช่โรงพยาบาล
ใกล้เซเว่นอันนี้ความสะดวกเนี่ยต้องบอกว่าสะดวกจริงๆเป็นทำเลทองจริงๆแล้วเราพอเราพูดบอกประกาศขายปุ๊บเราขายได้ทันทีเพราะอะไรเพราะเขาต้องเล็งเห็นถึงความสะดวกในการเดินทางเพราะว่าเส้นทางนี้จะจัดจากเดี๋ยวคุณผู้ชมชมใหม่ไม่ทราบก็คือ จาก
จากสี่แยกนิคมเราเข้ามาประมาณ1 กิโลเมตรกว่าๆเนาะ
เส้นทางที่เราจะไปโคกตูมอ่ะ
ไปโคกตูมไปเขื่อนป่าสักนะฮะ
นี่แหละเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวเลยเนาะ
ไปเพชรบูรณ์อะไรเงี้ย
เป็นอ่างซับลงซับเหล็กเนี่ยเส้นทางเนี้ยที่เส้นทางผ่านแต่ที่สำคัญเนี่ยใกล้กับอะไรนะปาปีเดิมไงแต่ตอนนี้ปาปีเป็นเซเว่นไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ สวนอาหารปาปีเป็นเซเว่นไปแล้ว
<laughs> เป็นเซเว่นไปแล้วอ้าวคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกแล้วค่ะความเจริญก็มาเข้ามาแทนที่แล้วตรงเนี้ยมันดาชอบใจตรงเนี้ยตรงที่ว่าเงียบ
อ่า
เงียบเงียบสงบเนี่ยต้องไกลเมืองโดยปกติอะแต่ของเรานี่เงียบสงบแต่ใกล้เมืองคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกว่าเนี่ยแล้วก็เนี่ยด้านหลังเนี่ยยังมีที่อีกยังมี
ใช่ครับ มีที่เปล่า
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมดาขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจหรืออยากจะมาดูก่อน
ครับ
ว่ามันเป็นยังไงมันอะไรยังไงแล้วส่วนราคาเนี่ย
ก็มาคุยกัน
คุยกันคุณผู้ชมค่ะมาคุยกันคุณผู้ชมต้องเห็นก่อนเห็นในทีวีเนี่ยบางทีมันก็เห็นในทีวีอะเนาะ
ครับ
แต่อยากให้มาเห็นก่อนถ้าคุณผู้ชมมาอย่างไรมาไม่ถูกอย่างไรดาขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะแล้วก็เส้นทางสะดวกสบาย
ใช่
แล้วที่จอดรถจอดรับเอาเหอะอยากให้มาดูแล้ววิเคราะห์ดูเอาแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ต่อจากเราไปปลูกแล้วเสร็จแล้วอยู่แล้วด้วยแต่หลังที่เราปลูกเนี่ยเราเพิ่งปลูกเสร็จ แต่ชาวบ้าน <laughs> เขามาซื้อที่เราก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยไปแล้วเขาปลูกก่อนเราอีกนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ต่อไปเนี่ยก็ยังมีพื้นที่อีกเยอะแยะแต่ถ้าคุณผู้ชมคิดจะอยู่ตรงนี้มาดูก่อนนะคะทำเลทองไม่แพ้สถานที่อื่นๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
ปลูกก่อนเราอีก <laughs> ครับ ล่าง
ก็ สะดวกสบายหลายอย่างอ่ะต้องบอกแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฝากไว้ด้วยยังไงแล้วก็อย่างที่บอกแล้วค่ะคุณผู้ชมซื้อที่เรา รายได้ส่วนหนึ่งก็
ก็ทำบุญอีกเหมือนเดิม
เราก็ยังมีสัจจวาจาไว้ว่าเราขายได้เราก็ยังไปทำบุญกันอีกเหมือนเดิมแล้วก็ไปทำที่ไหนอย่างไรดาก็ถ่ายทำให้คุณผู้ชมได้ดูตลอดอ่ะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณ น้องอัครชัยมากวันนี้ให้มาเยี่ยมเยือนอีกครั้งหนึ่ง นะคะให้มาเยี่ยมเยือนให้มารู้มาเห็นอะไรต่างๆมากมายแล้วก็มีสิ่งดีๆมาบอกคุณผู้ชมในช่วงของการสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัย
ที่ ครับก็นี่ก็คือหลังนี้ก็พร้อมเข้ามาอยู่ได้เลย
แต่ตอนนี้ถ้ามานี่ก็อยากให้มาดูไง
ให้มาดูก่อนครับ
เนาะ แต่อยู่ได้เลยคุณผู้ชมค่ะใครที่หาที่อยู่นะคะก็มาดูได้เลยตอนนี้นะคะเอาแหละคุณผู้ชมนี่เมื่อสักครู่ก็คุยกันไปพอสังเขปเนาะก็จะเห็นในตัวบ้านกันเรียบร้อยแล้วก็คุยกันเบื้องต้น นี่ก่อนจะจากว่าอีกนิดนึง
ใช่ใช่
มีแถมอีกนิดนึงเหรอ
จะมีแถมอีกนิดนึง
ข้างหลังนี่ไง
อ่า
นี่คุณผู้ชมนี่ข้างหลังนี่
อันนี้คืออาคารพาณิชย์
ทีแรกเนี่ย
สี่ห้อง ขายไปแล้วสาม
ทีแรก ขายไปแล้วจ้ะและไอ้ห้องริมเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดที่จะทำอะไรยืดยาวขนาดนี้นะแต่ทีนี้พออยู่ไปอยู่เองไง
ใช่
ก็เลย เติมมาอีก
เติมมาอีกเป็นสามชั้นไปเลยข้างหลัง
เป็น3ชั้นไปเลย
ปกติจะเป็นสองชั้น
แล้วก็รั้วรอบขอบชิดโอ้โหคุณผู้ชมทีนี้ดูอลังการงานสร้างมากเอามิ้งแผนขึ้นไปเลย
อืม ครับ
เนี่ยเนี่ยนั่นคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าอันนี้คือด้านหลังนี่ไหมเป็นไงเป็นไง อลังการไหม
ด้านหลังด้านหลัง
นะก็ถือว่าอันนี้เป็นด้านหลังคุณผู้ชมด้านหน้าดาก็ให้คุณผู้ชมได้เห็นไปแล้วเนาะอันนี้เป็นตึกที่ว่ายังเหลืออีกห้องหนึ่ง
เหลือห้องหนึ่งครับ
ที่จริง ๆแล้ว
ซึ่งแต่ก่อนว่าจะเอาไว้อยู่เอง
จะไว้อยู่เองแต่ทีนี้ว่าทำไปทำมาก็คือว่าอ่ะพออยู่เองเสร็จปุ๊บเอ๊ะเห็นคนเขามาเกิดเขาจะมีทำเกี่ยวกับเรื่องราวของอะไรนะ
ตอน ใช่
ค้าขายหรืออะไรก็ได้เป็นตึกพาณิชย์ไงคุณผู้ชมก็เลยเอาเป็นว่า ขายไปดีกว่า
ขายดีกว่า
พอขายเสร็จก็เลยมาปลูกอีด้านหลังเนี่ยเนาะ
อ่าครับ
อย่างที่บอกว่า คาดการณ์ว่าคิดว่าจะอยู่เองเอ๊ะพอปลูกเสร็จแล้วปุ๊บมันเงียบเงียบน่าจะให้คนอื่นอยู่ได้ไหม
อ่าครับ
ก็เลยนี่แหละอย่างที่บอกว่าที่มาที่ไปก็เลยมาสร้างตรงนี้ แต่ดาอยากให้คุณผู้ชมมาเนาะ
ลองมาดูลองมาดู
มาดู
ครับ
ต้องมาดูว่ามันกว้างขวางพอที่คุณผู้ชมเนี่ยจะเป็นที่อยู่ที่อาศัยได้จริงไหมและที่สำคัญเนี่ยรั้วรอบขอบชิด
ใช่
แล้วก็บ้านคนเนี่ยอยู่รอบๆเราหมดเลย แล้วก็มองไปจะเป็นบรรยากาศดีอะบรรยากาศดีปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าก็จะอยู่ในกลุ่มของชาวบ้าน
ปลอดภัยแน่นอนครับ ครับ ครับ
ที่อยู่รวมกัน
ปลอดภัยแน่นอน
เป็นที่ปลอดภัยเรื่องความปลอดภัยเนี่ยแน่นอนตรงนี้นะคะ ก็
น้ำไม่ท่วมแน่นอนครับ
และน้ำเนี่ยไม่ต้องกลัว
ไม่ ต้องกลัวเลยครับทุกปีครับไม่เคยท่วมที่นี่
ไม่ต้องกลัวน้ำท่วม นะคะคุณผู้ชมค่ะอ้าวก็เรียกได้ว่าวันนี้ขอบคุณมากที่ให้เกียรติกับทางรายการเราได้มาบอกสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะกับสิ่งดีที่น้องอัครชัยเนี่ยมีให้กับทางรายการมาโดยตลอด
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ย รายได้ส่วนหนึ่ง
ได้บุญอีกแล้ว
ได้บุญอีกแล้วล่ะเนาะทุกครั้งที่ทำอะไรเนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวของบุญกุศลเนี่ยมาร่วมด้วยทุกครั้งเลย เพราะว่าเราอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เป็นก่อเกิดให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม เมื่อก่อนเราไปขับรถมอเตอร์ไซค์กัน เราก็
ใช่ใช่ครับ
นำไปช่วยเหลือน้องนุ่งอะไรเงี้ยแล้วแต่วันนี้พอเราปรับอาชีพ
หลายๆที่
แต่เราไม่ได้ปรับใจของเราเนี่ย
ครับ
ให้ว่างเว้นจากการเรื่องของบุญเรื่องกุศล
อืม
เพราะฉะนั้นยังเหมือนเดิมค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณมากเนาะที่ให้เกียรติกับทางรายการได้มาอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะ บริษัทซิลเวอร์ไลน์